เมนูอบวุ้นเส้นครับ ได้ปูไข่มาจากแถวบางขุนเทียนครับ ไข่เต็มๆ แล้ววุ้นเส้นนุ่มๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันครับ สิ่งแรกเราต้องเตรียมปูก่อนครับ แยกกระดองออกแล้วผ่าซี่ครับ ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ล้างเอาขี้เขาออกครับ วันนี้เราจะเพิ่มความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวครับ แม่ครัวฉลากทองสูตรหนึ่ง นี่อร่อยแน่นอน วัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นปูเป็นวุ้นเส้นนะครับ ก็มีพวกหมูสามชั้นสไลด์อะไรต่างๆ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำปรุงกันครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเนี่ยเราจะใส่สามช้อนโต๊ะนะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยเนี่ยสองช้อนโต๊ะ เนี่ยใส่ลงไป เสร็จแล้วตามด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำมันงาครับ ตามด้วยเหล้าจีน เราเติมน้ำเปล่าไปครับ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม จากนั้นเราก็คนครับ คนให้เขาละลายเข้ากัน เสร็จแล้วเราจะนำวุ้นเส้นที่เราไปแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ มาคลุกกับซอส เพื่อให้เขาดูดน้ำซอสของเราเข้าไปนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปอบ เสร็จแล้วก็พักเขาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องครับ ก็เอาน้ำมันลงไปนิดหน่อย ผัดกระเทียม รากผักชี ขิง แล้วก็ใส่พริกไทย แล้วก็อันนี้เป็นพริกหอมนะครับ หาซื้อได้ อันนี้เราก็จะผัดเขาให้มีกลิ่นหอมเลยครับ ค่อยๆผัดไปครับ จากนั้นเราจะรองหม้ออบด้วยสามชั้นสไลด์ครับ ใครจะใช้มันหมูแข็งหรือสามชั้นธรรมดาก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไป เอาปูชั้นที่หนึ่งมาวางครับ เพื่อให้ความหอมของปูเขาจะคลุกกับเครื่องจากข้างล่าง เมื่อวางปูเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาวุ้นเส้นของเราลงไปครับ น้ำซอสของวุ้นเส้นเราเทลงไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาปูมาเรียงด้านบน เราจะปิดฝาอบเขาใช้ไฟอ่อนนะครับ จะอบเป็นเวลา สิบห้า นาที พออบไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วปูเขาสุกแล้วครับ แบบนี้เราก็จะวางต้นหอมครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดไฟแรงเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม ปิดฝาอบไปอีกสองนาทีครับ หลังจากนั้นเปิดมาแล้วก็เทเหล้าจีนลงไปครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเราปิดฝา อบต่ออีกหนึ่งนาทีก็เสร็จสิ้นแล้วครับ นี่ปูอบวุ้นเส้นของเราเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ หน้าตาสวยงามเลยทีเดียวครับ เนี่ยปูไข่ เราจะกินเปล่าๆหรือกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับ ส่วนความเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรา น้ำจิ้มเนี่ยทำไม่ยาก เนี่ยครับ หยิบมาทั้งชิ้นเลยครับ ปูอบวุ้นเส้นของเรา ทำไม่ยากครับ ลองไปทำดูนะครับ ทำง่ายๆเลยแบบนี้ ทำทานเองได้อร่อยดีครับผม ลองไปทำดูนะครับ